มาดูองุ่นฝากเลี้ยงนะครับ350มีอยู่จริงครับ นี่ครับ อันนี้ที่ ลูกค้าฝากเลี้ยงนะครับนี่ พอดีวันนี้ก็ใส่ หลักให้เขาเลยครับ นี่นะครับผม ขึ้นเสาขึ้นหลักให้นะครับผม อันนี้กำลังเริ่มจะนะครับ อันนี้2 เมตรขึ้นครับ อันนี้2 เมตรขึ้นนะครับ2 เมตรขึ้นทุกต้นเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับ ล็อตนี้16 ต้นนะฮะล็อตนี้16 ต้นนะครับผม นี่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นี่นะครับ นี่นะฮะ ถามว่ามีอยู่จริงไหมมีอยู่จริงครับ350นะครับ มีอยู่จริงนะครับผม นี่นะครับ ก็ ฉีดยาให้นะฮะดูแลให้รดน้ำให้ใส่ปุ๋ยให้นะครับผม นี่นะฮะ นี่ ทำให้หมดทุกอย่างนะครับผมพร้อมตอนไหนค่อยมาเอานะครับ นี่นะครับผม นี่เขาจะขึ้นแบบนี้นะครับเขาจะขึ้นแบบนี้ นี่นะครับชุดนี้นะครับผมชุดนี้ไม่ต่ำกว่า2 เมตรนะครับนี่ชุดนี้ไม่ต่ำกว่า2 เมตรนะฮะ นี่2 เมตรขึ้นนะครับ2 เมตร ก็อยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้ ก็เหมือนกันนะครับกับเหมือนกับชุดนี้นะฮะชุดที่ผมปลูกไว้นะฮะนี่เหมือนกันเลยนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับผม นี่นะครับแต่นี้เป็น S48 นะฮะ นี่ S48 ดูนะครับผมอันนี้3 เมตรขึ้นครับเนี่ยอันนี้3 เมตรนะฮะ3 เมตรได้นะครับเนี่ย3 เมตรได้นะครับผม นี่ชุดนี้3 เมตรนะครับ ดูนะครับดูความใหญ่ความโตของเขานะฮะแต่อันนี้ก็กำลังขึ้นครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็กำลังขึ้นนะฮะเขาจะขึ้นช้าก็ไม่เป็นไรครับก็กำลังขึ้นนะฮะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับผม นี่ฝั่งนี้นะครับผมอันนี้ก็2 เมตร 2 เมตรขึ้นครับพวกนี้2 เมตรฝั่งโน้นก็มันก็มีต้น3 เมตรนะฮะ อันนี้ก็กำลังขึ้นเหมือนกันครับแต่ว่า ตัวนี้จะเซอร์ไพรส์สักหน่อยนะฮะนี่จะมีเซอร์ไพรส์นะฮะเซอร์ไพรส์ให้ลูกแล้วนะครับนี่ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ดูนะครับดูนะครับดูนี่นะฮะ อันนี้เป็นของตัวเองนะฮะไม่ใช่ฝากเลี้ยงนะครับอันนี้ก็ ผมมาปลูกเองนะครับเป็นซุ้มประตูหน้าบ้านนะครับ ก็เป็นซุ้ม ไว้เป็นซุ้มหน้าบ้านนะฮะ นี่นะครับอันนี้ก็3 เมตรแล้วครับนี่ก็อยู่ประมาณช่วงนี้นะครับผม แต่ว่าส่วนที่ นี่นะครับ350มีอยู่จริงครับมีอยู่จริงนะฮะนี่มีอยู่จริงครับผม นี่นะครับผมล็อตนี้16ต้นนะครับ นี่350นะครับผม นี่ ชอบก็ทักมานะครับผมชอบต้องการแบบไหนหรือว่าปรึกษากันได้นะครับผมก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีทุกอย่างเลยนะครับผมโทรมาปรึกษากันได้นะครับผม ก็ทักข้อความเข้ามาปรึกษากันได้นะฮะ นี่นะครับผมคอมเมนต์เข้ามานะครับผม นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเราดูแลให้รดน้ำให้ใส่ยาให้ใส่ปุ๋ยให้นะพร้อมตอนไหนค่อยมาเอานะครับผมอันนี้เป็นคลินิกนะฮะ ก็เป็นศูนย์รับเลี้ยงเด็กนะครับผม นี่อยู่ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะครับผมก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับผมทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผมทั้งทางเพจนะฮะทางเพจ Facebook ก็บ้านองุ่นสวรรยานะครับผม YouTube ก็บ้านองุ่นสวรรยานะครับผม แล้วอีกช่องทางหนึ่งก็ทาง YouTube สงัดเจ้าสัวน้อยจุมพลนะครับก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับผมเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผม นี่นะครับปรึกษาเรื่ององุ่นก็ปรึกษาเราได้นะครับผมโทรมาได้นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม นะครับ ก็โทรมาปรึกษาได้นะครับผม โทรมาดูวิธีการ นะครับว่าใส่ยังไงใส่ปุ๋ยยังไงใส่ อะไรแบบไหนทำแบบไหนยังไงนะครับผมก็ยินดีนะครับยินดี นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับผมก็ ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมหรือว่าใครที่ ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็จะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม ให้ดูกันเต็มอิ่มเลยครับนี่แบบนี้มีไหมครับนี่แบบนี้ไม่มีหรอกครับมีที่นี่ที่เดียวนะฮะผมจะบอกให้นะครับแบบนี้ไม่มีนะครับ มันจะมีที่นี่ที่เดียวนะฮะดูอันนี้ก็คือ2 เมตรขึ้นเหรอครับผม ดูนะฮะมีที่นี่ที่เดียวครับนี่นะครับท่วมหัวผมเลยครับ แต่ละต้นท่วมหัวเลยนะฮะดูนะครับ โน่น2 เมตรขึ้นครับ ก็ เกณฑ์อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ2เมตรนะฮะประมาณ2เมตรเมตร80 2เมตรนะฮะแต่ว่า พวกนี้ก็จะขึ้นครับเดี๋ยวแป๊บเดียวเพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งองุ่นมันขึ้นวันหนึ่งก็เป็นคืบนะฮะอย่าบอกให้นะครับ วันหนึ่งมันขึ้นไปเยอะนะครับ ผมขึ้นแป๊บเดียวนะฮะ มันถอดยอดครับแป๊บเดียวนะครับ ผม องุ่นไม่ใช่ว่ามันไปไวนะครับองุ่นถ้าได้ปุ๋ยดีดินดีน้ำดีนะฮะฝุ่นดีนะครับผมมันก็ไปไวนะฮะผมแป๊บเดียวนะฮะนี่อย่างที่ผมลงนะฮะอย่างนี้นะครับ ผมมันขึ้นมันแป๊บเดียวนะฮะมันถอดยอดแป๊บเดียวนะฮะ นี่นะครับ แป๊บเดียวมันก็ขึ้นดูนะฮะดูมันขึ้นแป๊บเดียว นะครับ ยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้ยิ่งขึ้นนะฮะก็ไม่ใช่ว่าอากาศร้อนก็ขึ้นหรอกครับมันขึ้นทุกสภาพอากาศแหละแต่ว่าปัญหาคือว่าเราให้น้ำดีน้ำถึงปุ๋ยดีดินดีน้ำดีนะฮะมันก็ขึ้นนะครับ นี่นะฮะ2577ครับ2577นะฮะ2577แล้วต่อไปก็จะเป็น15 15 15นะฮะ15 3ตัว นะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะฮะเพราะช่วงนี้เดี๋ยวเด็ดยอดนะฮะวันนี้ผมเด็ดยอดไปแล้วนะครับ ผมอันนี้ผมก็เด็ดยอดไปแล้วพอมันถึงค้างแล้วนะครับ พอมันถึงค้างไปแล้วก็เลยเด็ดยอดไปแล้วนะฮะเด็ดยอดก็ให้เขาแผ่ขยายออกนะฮะ มันจะเป็นค้างแบบนี้นะครับ ผมนี่ ก็อันนี้ก็ เดี๋ยวก็จะให้เขาถึงตรงโน้นนะตรงลวดแล้วก็เด็ดยอดนะฮะมันก็จะขึ้นจะแผ่ไปนะครับ ผม แต่ตัวนี้ก็เห็นไหมครับนี่แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวมันก็ออกลูกแป๊บเดียวมันก็ติดช่อดอกติดลูกแล้วนะฮะ นี่ครับเป็นแปลงองุ่นกลางแจ้งนะครับ S48 นะฮะใครก็ปลูกได้นะครับ ใครก็สามารถที่จะปลูกได้นะไปปลูกเป็นไม้ประดับไปปลูกเป็นซุ้มคาเฟ่ไปปลูกเป็น ได้หมดครับปลูกต้นหนึ่งสองต้นนะฮะบ้านละต้นสองต้นก็พอได้อยู่ได้กินครับไม่ต้องไปซื้อเขานะฮะแล้วก็เราภูมิใจด้วยนะครับเพราะปลูกองุ่นแล้วก็ได้กินลูกนะครับผม นี่ ก็ถามว่าดูแลยากไหมไม่ยากครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะก็ ดูแลก็เหมือนกับต้นไม้ทั่วไปแหละฮะนี่นะครับผมอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราดูแลใส่ใจดีนะครับ เอาให้ปุ๋ยให้น้ำ นะครับ ให้เพียงพอมันก็สมบูรณ์นะฮะสมบูรณ์แข็งแรงก็เป็นอย่างนี้แหละครับผม นี่นะครับ ผมก็โอเคนะครับ ผม ก็สรุปนะครับ ก็โอเคนะฮะ350 บาทจริงๆนะครับ ผมขอบคุณครับสวัสดีครับ นะครับ ผม ท้ายนี้ก็ถูกใจก็ขอบคุณนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ผมก็ขอฝากติดตามไปด้วยนะครับ ผมบ้านองุ่นสวรรยานะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ